สวัสดีครับพ่อหมอพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผม วันนี้เรามาตัดหญ้าอ้อมโคนทุเรียนครับผม เพื่อจะใส่ปุ๋ยครับ ทุเรียนเล็กครับ ยังไม่โตครับผม ถ้าใครไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับ นี่ครับนู่นแหละครับ เป็นโคนนะครับผม หนึ่งโคนก็มีสองต้นครับผม ตัดหญ้าอ้อมๆไว้ นี่ครับ เพื่อเราจะเอาปุ๋ยกองอยู่นู่นดำๆนู่นนะมาใส่ครับผม เพื่อว่าให้มันได้กินปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยขี้งัวครับผม ให้มันได้บำรุงต้น บำรุงลำต้นครับผม นี่ครับ นี่อยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ กำลังโตเลยครับ พ่นยาไปแล้วครับ แต่ตัดอ้อมต้นมัน เพราะว่าในอ้อมต้นมันไม่ตายครับ หญ้าเลยตัดอ้อม แต่พวกนี้ไม่ได้ตัดครับ เพราะเขาพ่นยาไปแล้วครับ เลยตัดอ้อมต้นมาครับ อ้อมต้นอ้อมโคนครับผม นี่แหละครับ เครื่องตัดหญ้าเรา รุ่นดึกดำบรรพ์โบราณสองจังหวะครับผม เหมือนเดิมครับผม ตัดหญ้าครับผม วันนี้ครับผม นี่ครับ ไปนู่นเลยครับ รกครับผม ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วครับ มาวันนี้รกครับผม ฝนตกพ่นยาหญ้าก็ไม่ตายครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน กดซับสไครบ์ด้วยครับ สวัสดีครับ